สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับครัวสไตล์แป้งนะคะ วันนี้นะคะแป้งจะพาทุกคนมาทำเมนูข้าวผัดรถไฟนะคะ หรือว่าข้าวผัดโบราณนั่นเองนะคะ เมนูนี้นะคะเรากินกันตั้งแต่เด็กๆเลย วันนี้เราจะต้องเตรียมอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะ วันนี้ก็จะมีผักคะน้านะคะ นี้แป้งหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ ก้านแป้งก็หั่นเฉียงๆนี้นะปอกเปลือก แล้วก็จะมีมะเขือเทศค่ะ ครึ่งลูก หอมใหญ่ค่ะ ครึ่งลูกเหมือนกันนะคะ แล้วก็มะนาวค่ะ ไข่ไก่2ใบค่ะ ข้าวสวยค่ะ1ถ้วย เป็นข้าวเย็นนะคะ เวลาผัดจะได้ไม่แฉะ กระเทียมสับหยาบค่ะ เนื้อหมูค่ะ พริกไทยป่นค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำปลา ซอสปรุงรส และที่ขาดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือซีอิ๊วดำค่ะ นี่เราจะมาเริ่มขั้นตอนการผัดข้าวผัดกันเลยค่ะ ตอนแรกนะคะ แป้งจะเริ่มจากการตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชนะคะ ลงไป2ช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ แป้งจะใส่กระเทียมสับตามลงไปเลยค่ะ แป้งจะผัดกระเทียมให้หอมเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะผัดจนกระเทียมเริ่มเหลืองหอมนะคะ เมื่อกระเทียมของแป้งเหลืองหอมแล้วนะคะ แป้งก็จะใส่หมูค่ะ นี่แป้งใช้เป็นหมูสันนอกนะคะ หั่นเป็นชิ้นบางๆพอดีคำนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แป้งจะค่อยๆผัดให้หมูพอสุกนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้หมูของแป้งก็เริ่มสุกแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ แป้งก็จะใส่ไข่ค่ะ ลงไป1ใบ ก็จะเกี่ยหมูไว้ด้านข้างนะคะ ก็จะใส่ไข่นี้ค่ะ แป้งก็จะค่อยๆยีไข่ให้พอไข่แดงพอแตกนี้นะคะ เมื่อไข่เริ่มสุกนะคะ ขั้นตอนต่อไปแป้งก็จะใส่ข้าวค่ะ ลงไป1ถ้วย นี่ค่ะ ผัดให้ข้าวกับหมูเข้ากันเลยนะคะ เมื่อแป้งใส่ข้าวแล้วนะคะ ต่อไปแป้งก็จะใส่ผักนะคะ นี่ก็จะมีหัวหอมใหญ่ค่ะ ผักคะน้าค่ะ มะเขือเทศนะคะ แล้วเราก็จะคลุกให้เข้ากันค่ะ ว้าว ตอนนี้ข้าวผัดของแป้งหน้าตาเริ่มน่าทานแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาปรุงรสกันค่ะ โดยการใส่ซอสปรุงรสค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ ค่ะ น้ำปลานะคะ น้ำปลาใส่แค่นิดหน่อยพอค่ะ ประมาณนี้ น้ำตาลทรายค่ะ ครึ่งช้อนชาค่ะ ซีอิ๊วดำนะคะ แต่งสีนิดหน่อยค่ะ จากนั้นนะคะแป้งก็จะคลุกให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ข้าวผัดของแป้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถชิมรสได้ตามใจชอบนะคะ ก็จะมีเค็มๆหวานๆนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะหอมกระทะหอมไข่ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ข้าวผัดรถไฟของแป้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หอมหน้าตาน่าทานมากๆค่ะ เมนูนี้นะคะก็ทำง่ายมากๆเลยค่ะ และถ้าเมนูนี้นะคะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ แป้งฝากกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวสไตล์แป้งด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย วันนี้เรามากินข้าวผัดรถไฟกันค่ะ